สวัสดีครับ FC คลิปต่อไปเลยนะครับ ข้ามห้วยข้ามน้ำนะคะพี่โถไปฝั่งนู้นเลยนะคะ FC ไปหาน้องนะคะ บ้านพี่โถอยู่ตรงนี้นะคะ FC จำไว้นะคะ บ้านพี่โถอยู่ตรงนี้ อีแม่มึงจะข้ามน้ำได้ไหมเนี่ยพี่โถไปแล้วนะคะ FC นี่ ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นโอ้ยลื่นลื่น โอ้ยลื่นลื่น โอ้ย พี่ขวัญบอกว่า มันมีหมามาอีก อึ๊บ โอเค ฮะ ไหนพี่โถ อยู่ซ้ายแล้วลูก นี่คือบ้านเกิดพี่โถนะ อันนี้ พี่ฝันก็ทำบ้านพี่ฝันไปไหนแล้วล่ะ อยู่ซ้ายล่ะหวัดดีจ้า ไหนล่ะมีหมาน้อยอีกเหรอขอถ่ายเนี่ย ขอถ่ายขออนุญาตถ่ายเด้อ น้องขวัญสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ นะ ของไอตัวไหนอีกล่ะ
ของไอ้ตัวนี้แหละ
ไอตัวเนี้ยเหรอ
ใช่5 ตัวเลยนะน่ารักมากเลย
โอ้เอาแล้วแม่ไอโถมันตายแล้วบ่
ตายแล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
เขาเอาไปกินละมั้งไม่เห็นมันเลย
เหรอ ไหนลูกไหนน้องฝันไหน
อยู่ตรงนี้
แม่มันจะกัดป้านัดไหมล่ะ
ไม่กัด
อ่ะ พี่โถพี่โถมานี่เลย
มันก็แค่อยากดมเฉยๆ
อ๋อมันแค่อยากดมไหนลูก ไหนไหน
นั่นมันอยู่ตรงกิ่งไม้
ไหนไหนไหนเรียกมันออกมาสิ เฮ้ยเฮ้ย ไหนล่ะ
มันนอนอยู่
อ๋อมันนอนอยู่
มันลืมตาได้แล้ว
มันลืมตาได้แล้ว เฮ้ยออกมาแล้ว ออกมาแล้วเร็วหมูหมู
ถ้
เรียกมันสิเรียก
าได้ยินเสียงมันแบบ ถ้ามันออกมาแล้วมา
มาเร็ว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 น้องฝันมาเร็ว
ไง
น่ารักมากเลยน้องขวัญอ่ะ
เฮ้
5 ตัว
ยเร็ว
ตัวผู้2ตัวตัวผู้3 ตัวแม่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้แม่พี่โถนะไอ้นี่น้องพี่โถตัวนี้น้องพี่โถนี่หลานพี่โถมาแล้วพี่โถเฮ้ย หลานเจ้ามาแล้วเร็วๆพี่โถมาเร็ว ป๊าดพี่ขวัญเอ้ย คอกพี่โถกี่ตัวนะพี่ฝัน
มี5 ตัว
5 ตัว
ไอ้คอกนี้ก็5 ตัวอีก เอ้ยน่ารักดิอีก3 ตัวแหละไอ้ตัวนี้น่ารักดิ แล้วจะเลี้ยงกันยังไงเด้หนูก็อยากจะเอาไปจะเอาไปยังไงเด้เนี่ยฮะ
น่ารักมากเลย
มาเร็วลูกมา เร็วเร็วเร็วเฮ้ย
เขาจองตัวหนึ่ง
เหรอ
จองตัวหนึ่ง
ใครเขาจองตัวไหนล่ะ
จองตัวที่มันขนยุ่ยๆนิดนึงอ่ะ
เนาะนี่เหรอไอ้ตัวนู้นเหรอมั้ง
ไอ้ที่ขนมันยุ่ยๆมันตัวนั้นหรอมั้ง
ไอ้คนไม่ยุ่ยนี่
โตค่ะ
เนี่ยตัวนั้น
นี่ตัวเนี้ยเหรอ
ตัวนี้
คนเยอะๆคนเยอะๆ
ตัวนั้น ตัวน้องขวัญอ่ะ
มาเร็ว
เหรอ เดี๋ยว
ขนมันยุ่ยๆนิดนึง
ใครอยากได้ก็ให้เขาไปนี่
ใช่เขาเลี้ยงช่วยเลย
เอาอีกตัวหนึ่งสลบเฮ้ตัวไม่ออกเฮ้
น่ารักมากเลย
น่ารักนะพี่ฝันนะ
ตัวนี้หนูจอง
พี่ฝันรู้หรือยังว่าหนูอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่ฝันเนี่ย
ตัวนี้ตัวสีดำหนูจอง
ฮะ พี่ฝันรู้ยังหนูปลูกบ้านอยู่ตรงนี้
เออนี่เหรอ
เออ
เออเห็นอยู่ ขายอะไรขาย
โอ้ยกินนมเหรอกินนมเหรอกินนมเห
ขายก๋วยเตี๋ยวแต่ตอนนี้หยุด
เหรอ
รอ
โถไปไหนแล้ววะโถมันเดินมาน่ะ
กินนมเหรอ
เออมันบอกไปข้างนอก
โถ ได้ยินเสียงกระดิ่งก้องเก้งก้องเก้ง
นี่
โถมาดูน้องดูหลานแกเร็ว โถ มาดูหลานแกเร็ว นั่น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  โอ้5 ตัวเหมือนเดิม
เออห้าตัว
อ๋อแม่พี่โถหายไปเลยเหรอพี่ฝัน
ใช่
อ๋อ
ตัวหนึ่งไปไหนวะตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะนี่พี่โถ
ไปแล้ว
มาเร็ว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 
เข้าตรงกับไปซื้ออันกระดูกมาแกงก่อน
อ๋อไปซื้อกระดูกมาแกง
ใช่
มามามาไปนี่น้องน้องน้องนี่หลานหลาน หลาน
มันจะซื้อกระเดิมอ่ะ มาเลขก็จะเอา
เมื่อกี้รถหมูก็มานี่พี่ฝัน
ค่ะ
ต้องดักรถหมูรถหมูถูก
ใช่ ว่าจะเอามาแกงใส่อันนี้
พ่อใหญ่แกงอะไรเนี่ยพ่อใหญ่
โอ้ยเหี่ยวแตกอีกหมาน้อย
สวัสดีฮะไหนขอดูแน่ขอถ่ายแน่ หนู แปลมาจากไซเหรอนี่ ไหนโอ้
หนูนี่
หนูเดี๋ยวนี้บ่โอ้ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ได้มาจากตัวล่ะ
โอ้ยได้มาตัวเดียวละ
โอ้แล้วมันจะพอแกงวะน่ะ
เสียกินแล้วบ่นี่
เอาโลดเอาโลด ว่าได้ยินเสียงแมวน้องฝันอยู่ไหน
มานี่
แมวก็มีหมาก็มี
ไม่รู้
พี่โถไปไหนแล้วพี่โถดู น้อง
แล้วหนูก็ใส่ปลอกคอ
เหรอเดี๋ยวหนูก็ใส่ปลอกคอป้าพี่โถกลับบ้านพี่ฝันหนูไปก่อนเด้อ น้องฝันป้านัดไปก่อนบ๊ายบายแต่มือ โอเคเดี๋ยวว่างๆมาหานะบ๊ายบายโอเคนะอ่ะพี่โถป่ะ พี่โถจะดูเด็กอ๋อพี่โถจะดูเด็ก มาเร็วเร็วเร็วอย่ายุ่งกับน้องเขามานี่เนี่ย ไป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 มาเร็วเร็วพี่โถกลับบ้านแล้ว อย่ายุ่งกับลูกเขาอย่ายุ่งกับน้องเขา พี่เจ้าเนอะน่ะ เร็วสงสัยกับเด็กเร็ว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 พี่โถกลับบ้านกันเร็ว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 ไปแล้วน้องฝัน ไปไปไปหาข้ามห้วยกลับบ้านกัน ไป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  มาเร็ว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 ไปกลับบ้านเรานะคะพี่โถเคยเห็นหมาน้อยมาเร็วเร็วเร็วพี่โถมา ฮะกลับบ้านกัน พี่โถจะรู้ทางนะแสดงว่าพี่โถเคยมานะคะเขาไม่กัดกันนะคะเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกัน ตัวที่มีลูกก็คือน้องพี่โถ นะน้องสาวพี่โถ พี่โถมานี่มาเร็วเร็ว พาแม่กลับบ้านหน่อยสิเร็วมาเร็ว มา เร็ว ไหนกลับทางไหนพี่โถกลับทางไหนเร็วเร็ว บ้านเราอะกลับทางไหน ไหนข้ามน้ำตรงไหน มาเร็วเร็ว พี่โถไปไหนล่ะมานี่มานี่ มาข้ามตรงไหนล่ะแม่จะข้ามมั้งเนี่ย เร็วๆข้ามน้ำกลับบ้านกัน มามามา ไปไหนพี่โถไปไหนเร็วๆบอกแม่หน่อยเร็วๆพี่โถมาไปไหนไปไหนตามแม่ไปเร็วๆแม่จะตามไปทางนี้ทางนี้พี่โถทางนี้ โอเคโอเคพี่โถเก่งมาก เดี๋ยวมันไปอ่ะโอ้ FC เอ้ยมันบ่รอค่อยเดี๋ยวจะลื่นอ่ะเดี๋ยว FC เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆพี่โถใจเย็นๆโอเคได้แล้วหนึ่งห้วย โอ้ย หมาบอกไปทางไหนล่ะ FC เอ้ย ไปที่ไปที่ ลื่น เดี๋ยวข้ามน้ำก่อนเด้อ FC เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนเด้อ มันมึนเด้ มึนเด้โอเค โอเคโอเคโอเคโอ้ย ลื่นมาโคกแตงโมมาพี่โทมา เร็ว โอ้ย เอ๊ะตอนมาข้ามตรงไหน FC จำได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยบักโคบักแตงโม อึ๊บเอ้ยถึงแล้ว โอ้ย มาพี่โถมา มา เร็วๆ เนี่ยเขาก็ โถ โถ พี่โถ โถ ไปใส่แล้วล่ะ FC มาเร็วๆทางนี้ทางนี้ พี่โถ สำรวจนะ FC ไปสำรวจอยู่นู่น แต่เขาก็กลับบ้านถูกนะคะ FC เดี๋ยวรอพี่โถก่อนนะคะ FC กำลังสำรวจอยู่ตรงนู้น สำรวจอะไรก็ไม่รู้ ไปสำรวจบ้านเขา มาเร็วกลับบ้านกันแล้ว มาเร็วเร็ว พี่โถมาเร็ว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 ทางไหนทางไหนทางไหนเร็ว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 ไปพาแม่กลับบ้านพาแม่กลับบ้านโอเคโอเคไปกลับพาแม่กลับบ้านเนอะ โอเค เมื่อกี้พี่โถมาทางนี้เหรอ ตรงนี้มันจะเป็นถนนเก่านะคะ FC เป็นถนนที่เมื่อก่อนชาวบ้านเขาใช้กันเนาะ แต่นี้ก็ ตัดออกไปแล้ว นะคะ เพราะว่าน้ำป่ามาถนนขาดเขาเลยไปอ้อมไปใช้ทางวัดกันมานี่มานี่ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วทางนี้นี่ไปไปกินน้ำที่บ้าน นะเร็วเร็วพาแม่กลับบ้านนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ FC กลับบ้านกันก่อนเนอะนะคะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ